ทำไมไอ้พวก fake news นะ fake news ในเรื่องของความมั่นคง fake news ในเรื่องวัคซีนตอนนู้น fake news เรื่องสถาบันน่ะมันโตมากเลยไอ้ช่วงแปดปีสิบปีสิบปีมันก็แปลว่ายาเขียวก็ไม่ใช่ทางออกเช่นกันเพราะหลายคนเรียกร้องยาเขียวจึงมีสมมุติฐานของรัฐบาลและหลายคนก็บอกว่ามันต้องต่อต้านการปฏิวัตินะ ด้วยการออกพรบ อ่ะผมไปดูกันหน่อยนะฮะให้พื้นที่จิรายุเขาแวบหนึ่งทนฟังนิดหนึ่งไม่ปล่อยยาวหรอกเขาบอกว่าเนี่ยเราจะต้องต่อต้านนะต้องปิดกั้นไม่ให้ปฏิวัติพรบปฏิวัติพรบป้องกันปฏิวัติจะได้ผลกี่โมงฟังจิรายุนิดนึงฮะ
รัฐบาลและกระทรวงกลาโหมจะสามารถปิดสวิตช์การปฏิวัติรัฐประหารได้กี่โมง ที่ผ่านมานะครับเราถูกการปฏิวัติรัฐประหารของประเทศไทยมาหลายสิบครั้งนะครับทำให้ประเทศไทยนั้นเดินช้าในโลกใบนี้ จึงมีแนวคิดนะครับในรัฐบาลประชาธิปไตยในปัจจุบันว่าถ้าสามารถแก้ไขพระราชบัญญัติของกองทัพต่างๆ โดยเฉพาะพรบกลาโหมนั้นจะสามารถหยุดการปฏิวัติหรือยับยั้งได้หรือไม่อย่างไร มีคนถามว่าถ้าเกิดไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญนั้นจะไม่ดีกว่าหรือเรียนอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งก็มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อฉีกรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารอะไรได้ แต่ถ้าเรามีการแก้ไขพระราชบัญญัติในเรื่องที่เกี่ยวข้องใน
อันนี้จิรายุห่วงปฏิวัตินะ ผมถามจริงอะถามคนดูก็ได้ไม่ต้องทำโพลหรอกคุณคิดว่าถ้ามีพรบป้องกันการปฏิวัติเนี่ยมันกันปฏิวัติได้ไหมวะ เออถ้ากูเป็นคณะนะคสชคสงเนี่ยนะขึ้นมาปั๊บก็ฉีกรัฐธรรมนูญ ก็ฉีกพรบไม่ให้หมดเลยจะมาอยู่ให้มีโทษติดคุกทำไมเพราะว่า มันไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะปฏิวัติเนี่ย มันไม่ใช่ปฏิวัติแล้วเอ้ยปฏิวัติปั๊บแล้วฉันเป็นประธานสภาเป็นนายกง่ายๆนะไม่ใช่เพราะถ้ามันทำผิดพลาดแล้วคุณทำไม่สำเร็จคุณคือกบฏ นี่คือกฎของโลก แล้วถ้าเขาสำเร็จเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญฉีกกฎหมายหมดและพรบปัญญาอ่อนเนี่ยมันจะได้ผลกี่โมงพี่จิรายุห่วงว่าจะปฏิวัติเนี่ยเออเป็นปาหี่พูดตรงเลยนะฮะ